เสี่ยโป้ผงาดรับเป็นที่ปรึกษากรรมาธิการแก้บ่อนพนันลั่นเป็นผู้มีความรู้ วันที่ 27 สิงหาคม ที่รัฐสภา ร้อยตำรวจเอกอรุณสวัสดี สส.สงขลา พรรคพลังประชารัฐ ได้แถลงความคืบหน้าการทำงานของคณะการทำงานแก้ปัญหาศึกษาการพนันและบ่อนการพนันออนไลน์ในคณะกรรมาธิการการกฎหมายการยุติธรรมและสิทธิมนุษยชนสภาผู้แทนราษฎรซึ่งคณะได้เชิญเสี่ยโป้มาให้ข้อมูลและปรึกษาหารือเพื่อหาวิธีการแก้ปัญหาการพนันโดยที่ประชุมนั้นได้พิจารณาเห็นว่าการพนันออนไลน์ในสังคมไทยยังมีอยู่อย่างต่อเนื่องจึงมีความเห็นว่าเราควรต้องทำการศึกษาปัญหาดังกล่าวอย่างจริงจังโดยแนวทางในการศึกษาก็คือจำเป็นต้องปราบปรามอย่างจริงจังผ่านหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเช่นปัญหาการพนันออนไลน์เกี่ยวข้องกับกระทรวงดิจิทัลเศรษฐกิจเพื่อเศรษฐกิจและสังคมสำนักงานตำรวจแห่งชาติกระทรวงมหาดไทยสำนักงานป้องกันและปราบปรามการฟอกเงินเป็นต้น ร้อยตำรวจเอกอรุณยังกล่าวต่อว่าเราต้องดูว่ามีหน่วยงานไหนที่ไม่ดำเนินการตามอำนาจหน้าที่ไปจนถึงดูข้อกฎหมายว่าสามารถจะเอาผิดได้อย่างไรบ้าง เนื่องจากกฎหมายนั้นยังไม่เพียงพอหรือยังไม่สามารถจะพัฒนาไปสู่การเอาผิดได้จึงทำให้เกิดการเล่นพนันออนไลน์มากมายขนาดนี้ซึ่งตรงนี้จะต้องมีวิธีการเสนอแก้กฎหมายหรืออาจจะต้องมีการเขียนกฎหมายกันใหม่ก็ดำเนินการต่อไป ทางนี้อีกประเด็นที่ต้องศึกษาก็คือการปลดล็อกให้การพนันออนไลน์นั้นถูกกฎหมายนั้นสามารถทำได้หรือไม่ ซึ่งตรงนี้ต้องศึกษาก่อนว่านั้นเราจะสามารถดำเนินแนวทางศึกษาได้อย่างไรโดยต้องพิจารณาทั้งข้อดีและข้อเสียจากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องทั้งหมด เพื่อเสนอให้คณะกรรมการแก้ไขกฎหมายพิจารณาก่อนส่งให้สภาพิจารณา อย่างไรก็ตามเหตุผลที่คณะการทำงานนั้นเชิญบุคคลภายนอกเข้ามาให้ข้อมูลนั้นต้องยอมรับว่าบุคคลนั้นเป็นผู้ที่มีความรู้ความเข้าใจและมีความชำนาญในเรื่องของการพนันทางคณะกรรมการนั้นจึงเชิญเข้ามาให้ข้อคิดเห็นและเป็นที่ปรึกษาของคณะเพื่อเป็นแนวทางในการแก้ปัญหาต่อไปหลังจากข่าวดังกล่าวถูกเสนอออกไปก็มีชาวเน็ตออกมาถล่มความคิดเห็นกันมากมายถึงความเหมาะสมในการเป็นที่ปรึกษากรรมาธิการด้านเสี่ยโป้อานนท์เองก็ได้ออกมาโพสต์ภาพตนเองที่เข้าให้ข้อมูลคณะการทำงานว่าสนับสนุนรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการพนันพร้อมได้ตอบคอมเมนต์ชาวเน็ตว่าอย่าอิจฉากันรัฐบาลเชิญพี่มาแก้ปัญหาการพนันออนไลน์หาเงินเข้าประเทศควรแก้อย่างไรเขาขอให้พี่รับตำแหน่งที่ปรึกษาพี่ก็ไม่เอาเด็กๆพี่นักเลงสัจจะพอไม่เล่นการเมืองไม่ถ่มน้ำลายใส่หน้าเหมือนไอดอลน้องๆโง่แล้วอวดฉลาดอยากมีอำนาจในประเทศเพื่อผลประโยชน์ของบริษัทตัวเองท่านผู้ฟังนะครับมีความคิดเห็นใดๆเกี่ยวกับกรณีนี้บ้างอย่าลืมคอมเมนต์บอกเราด้วยนะครับ